การน้ำท่วมที่จังหวัดตรังและสุราษฎร์ธานีก็ยังคงส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่นะครับหลังน้ำท่วมสูงในพื้นที่แล้วก็ไหลเชี่ยวซึ่งล่าสุดที่จังหวัดตรังก็พบผู้เสียชีวิตแล้ว1คนคาดว่าพลัดตกร่องน้ำในสวนปาล์มน้ำมันครับ หน่วยกู้ภัยมูลนิธิกุศลสถานตรังและมูลนิธิร่วมกตัญญูใช้ไฟส่องสว่างค้นหาร่างของนายพิเชษฐ์เพชรประสิทธิ์หลังจมน้ำในสวนปาล์มน้ำมันตำบลนาตาล่วงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง การค้นหาใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงพบร่างของนายพิเชษฐ์จมน้ำเสียชีวิตในร่องสวนปาล์มน้ำมัน ญาติบอกว่าผู้เสียชีวิตพายเรือเดินทางกลับบ้านท่ามกลางความมืดและหลงทิศเข้าร่องสวนปาล์มน้ำมันเข้าใจว่าถึงบ้านแล้วจึงลงจากเรือพลัดตกร่องน้ำจมหายไปในระดับความลึกประมาณ4เมตร ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดตรังหลายพื้นที่ยังมีน้ำท่วมสูงโดยเฉพาะชาวบ้านริมสองฝั่งคลองแม่น้ำตรังพื้นที่5ตำบลของอำเภอเมืองตรังเดือดร้อนอย่างหนักบางพื้นที่ระดับน้ำท่วมสูงชาวบ้านไม่สามารถออกจากหมู่บ้านได้ขณะที่บางครอบครัวอาศัยริมถนนเป็นที่พักชั่วคราวนะครับ ส่วนที่ตำบลท่าสะบ้าอำเภอวังวิเศษมีชาวบ้าน9หมู่บ้านประมาณ 1,200 ครอบครัวยังไม่สามารถออกจากหมู่บ้านได้เพราะน้ำท่วมสูงกว่า2เมตรหน่วยกู้ภัยต้องนำข้าวกล่องอาหารและน้ำดื่มนั่งเรือฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวเข้าไปแจกเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ส่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีถ้าไปดูภาพมุมสูงก็จะเห็นแม่น้ำตาปีที่ล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนที่ตำบลอิปันอำเภอพระแสงและรอยต่ออำเภอเวียงสะระดับน้ำท่วมสูงนะครับเนื่องจากปริมาณน้ำแม่น้ำตาปีและคลองสาขาอยู่ที่ประมาณ11เมตรชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมบางครอบครัวอพยพไปอยู่ริมถนนที่อำเภอพระแสงมีประชาชนรับผลกระทบ6ตำบล29ชุมชนถูกน้ำท่วมประมาณ270ครัวเรือน ด้านกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้สรุปสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่มีทั้งหมด17อำเภอสถานการณ์คลี่คลายแล้ว4อำเภอส่วนอีก13อำเภอยังถูกน้ำท่วม ส่วนที่จังหวัดสงขลาพื้นที่ลุ่มต่ำริมทะเลสาบสงขลาอำเภอสิงหนครสทิงพระและระโนดยังเต็มไปด้วยน้ำนะครับโดยเฉพาะตำบลคลองรีอำเภอสทิงพระชาวบ้านยังต้องเดินลุยน้ำและบ้านเรือนรวมทั้งพื้นที่การเกษตรยังถูกน้ำท่วมแม้ว่าบางจุดระดับน้ำจะเริ่มลดลงหลังฝนหยุดตกทิ้งช่วงไป หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลาบอกว่าน้ำที่ท่วมขังพื้นที่ลุ่มริมทะเลสาบลดระดับลงอย่างต่อเนื่องเนื่องจากมีการระบายน้ำออกสู่ทะเลสาบสงขลาโดยเฉพาะพื้นที่ไม่มีปัญหาน้ำทะเลหนุนก็คาดว่า 2-3 วันสถานการณ์จะคลี่คลายครับ